แกะสูตร iPhone 17 เปิดตัวแรงแต่หุ้นกลับแดง ถ้าชอบคอนเทนต์เราและอยากสนับสนุนทีมงานเรา อย่าลืมกด subscribe ติดตามช่องเดอะตั้งหลักไว้นะครับ แล้วถ้าอยากสนับสนุนเรา อย่าลืมสนับสนุนสปอนเซอร์เราด้วยนะครับ
Peak เอ ไอ ตัวช่วยบันทึกบัญชี สะดวกรวดเร็ว ลดข้อผิดพลาด เทคโนโลยี เอ ไอ แนะนำบัญชีอัตโนมัติ เพิ่มความมั่นใจในทุกรายการ ตอบโจทย์นักบัญชียุคใหม่ ใช้งานได้แล้ววันนี้ที่ peak account dot com
Apple iPhone 17 เปิดตัว Line Up ใหม่ แต่หุ้นกลับตกตัวแดงครับ ตัวเลขนี้สะท้อนอะไร Apple กำลังเข้าสู่ขาลงหรือเปล่า ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าดีไซเนอร์คู่บุญตั้งแต่สมัย Steve Jobs ย้ายไปอยู่กับทาง ChatGPT หรือ OpenAI นะครับ เรื่องนี้เป็นเหตุผลหรือเปล่า หรือ Apple เขาคำนวณตัวเลขไว้อยู่แล้ว เขาคิดอะไรอยู่ ซ่อนกลยุทธ์อะไรไว้ วันนี้เดอะตั้งหลักชวนคุณมาคุยเรื่องนี้ครับ iPhone 17 ปีนี้เขาเปิดตัวอะไรบ้าง แล้วซีรีส์ใหม่มีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะไล่ตั้งแต่ตัวถูกไปตัวแพงแล้วค่อยไปอุปกรณ์เสริมนะครับ ตัวแรกจะเป็น iPhone 17 ตัวมาตรฐานนะครับ ตัวนี้จะเริ่มต้นที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ ถัดมาครับ iPhone Air ครับ เริ่มต้นที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท พระเอกหน้าใหม่ มาด้วยคอนเซปต์ว่า iPhone ที่บางที่สุดแต่มาในสเปคแบบ Pro ถัดมาครับ iPhone 17 Pro ครับ เริ่มต้นที่ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ตัวนี้ก็คือถือว่าเป็นตัวสเปคท็อปนะครับ และตัวสุดท้ายครับก็คือ iPhone 17 Pro Max สเปคท็อปด้วย จอใหญ่สุดด้วย เริ่มต้นที่ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท เข้าสู่ Apple Watch ครับ ซีรีส์ สิบเอ็ด เพิ่มความอึดเรื่องกระจกครับ และฟีเจอร์ใหม่เรื่องสุขภาพ คือสามารถแจ้งสภาวะความดันสูงได้ด้วย และ AirPods Pro สาม ครับ ที่มากับฟีเจอร์สุขภาพเช่นเดียวกัน คือวัดชีพจรได้ด้วยครับ เข้าสู่ประเด็นครับ เรื่องของตัวเลขแดงในวันที่ เก้า กันยาที่ผ่านมาเปิดตัวนะครับ ราคาหุ้นของ Apple นะครับ คือ เอ พี พี แอล ปิดไปที่ สองร้อยสามสิบสี่จุดสามห้า ครับ ถือว่าตกไปที่ หนึ่งจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอาการนี้ถือว่าเป็นอาการคลาสสิกนะครับ Sell the News ครับ ก็คือตั้งแต่แรกเนี่ยนักลงทุนเขาจะรู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ตื่นเต้นเรื่องของข่าวในวันเปิดงานแล้ว แต่เขาจะไปดูองค์ประกอบด้านอื่น เพราะฉะนั้นเวลาที่มีวันงานเปิดตัว ถามว่าจำเป็นไหมว่าหุ้นต้องขึ้นณทุกวันนี้ไม่จำเป็นแล้วครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามาดูราคาหุ้นย้อนหลังในช่วงเปิดตัวของ Apple เราจะเห็นเทรนด์ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ผมมีตัวเลขย้อนหลัง ห้า ปี ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึงปีนี้ล่าสุดเลย สองพันยี่สิบห้า ครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ คือ iPhone สิบสาม ตอนนั้นตกไปที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ ถัดมาครับ ปี ยี่สิบสอง iPhone สิบสี่ ปีนี้เป็นปีเดียวที่ขึ้นนะครับ คือขึ้นไปที่ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ และปี ยี่สิบสาม iPhone สิบห้า ครับ ตกที่ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนปี ยี่สิบสี่ ก็คือปีที่แล้ว iPhone สิบหก ปีนั้นหุ้นร่วงระหว่างงานราว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และปีนี้ สองพันยี่สิบห้า iPhone 17 ครับ ก็คือตกลงไป หนึ่ง จุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ โดยสรุปตัวเลขนะครับก็คือย้อนหลัง ห้า ปีเนี่ยตัวเลขวันเปิดงานไม่ใช่ตัวชี้วัดครับ แต่เขาจะไปดูกันที่ยอดขายหรือกำไรหลังเปิดตัวมากกว่า และตัวชี้วัดที่สำคัญตัวหนึ่งก็คือยอดขายของตัว Pro หรือตัว Pro Max นะครับหลังจากเปิดตัวได้ประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์ ตัวนั้นเองครับที่จะเป็นตัวชี้ว่าหุ้นของ Apple จริง ๆ แล้วจะเดินไปในทางไหน และถ้าเรามาพูดถึงเรื่องของความว้าวในปีนี้ เอ ไอ ก็ยังมีการพูดถึงน้อยอยู่นะครับ ส่วนพระเอกหน้าใหม่ซีรีส์ Air ตัวนี้แหละครับที่เป็นตัวบางที่สุดที่จะมาเป็นตัวชี้ว่ากลยุทธ์ใหม่ของ Apple คืออะไร และจะพา Apple ไปในทิศทางที่ดีกว่าเดิมได้หรือไม่ ถ้าเราสังเกตนะครับตัว Air เนี่ยจะเป็นตัวที่ราคาอยู่ตรงกลางระหว่างตัวมาตรฐานและตัว Pro เพราะถ้า Air Success หรือประสบความสำเร็จนะครับมันจะหมายถึงว่าเป็นขาขึ้นของราคากลาง และจะช่วยดันกำไรในไตรมาสถัดไปของ Apple อยู่หลังฉาก ประเด็นถัดมาตัวเลขตัดสิน Pre-order ตลาดจีน และความนิยม ห้า ปีย้อนหลังของ Apple สิ่งเหล่านี้กำลังสะท้อนอะไรให้เราเห็น ข้อแรกครับ มาเริ่มกันจาก Pre-order จีนครับทำลายสถิติ วันแรกในจีนครับ ยอด Pre-order iPhone 17 บนแพลตฟอร์มใหญ่ เจ ดี ดอท คอม นะครับ มีรายงานว่ายอดขายใน หนึ่ง นาทีแรก มากกว่ายอดขายของปีที่แล้วทั้งวัน และเรื่องนี้ครับก็มีสำนักข่าวจีนรายงานพร้อมกันหลายเจ้าครับเพราะถือว่าเป็นการทำลายสถิติที่มีนัยยะสำคัญมากๆ และนัยยะนั้นคืออะไร เพราะการขายในจีนครับ ตัว iPhone Air ที่เป็นพระเอกหน้าใหม่ ยังไม่สามารถวางจำหน่ายได้ เพราะติดปัญหาเรื่องของ eSIM ครับ eSIM ก็คือซิมการ์ดที่เป็นระบบใหม่ที่มันจะฝังอยู่ในตัวเครื่องเลย ไม่ต้องมีตัวชิปเล็กๆ ที่เราต้องเอามาเสียบใส่เครื่องแล้ว ใช้การดาวน์โหลดเบอร์ใช้คำ contract อะไรได้เลย ซึ่งระบบนี้ที่จีนยังไม่อนุมัติ เพราะฉะนั้นยอด Pre-order ที่เราเห็นก็จะเอียงไปทาง สิบเจ็ด ตัวมาตรฐานกับ สิบเจ็ด Pro หรือ Pro Max ไปเลย แต่ยังขาดตัว Air เข้าไปนะครับ จุดนี้หมายถึงว่าถ้าทางจีนอนุมัติเรื่อง eSIM เมื่อไหร่ ยอดขายของ Air จะเข้ามาเสริมได้อีก แปลว่ายอดเหล่านี้ที่เห็นยังจะดีขึ้นได้อีก ถัดมาครับ เรื่องความนิยมย้อนหลัง ห้า ปีของ Apple เป็นยังไงบ้าง มีตัวเลขจากทาง ไอ ดี ซี นะครับ เป็นตัวเลขประมาณการ แล้วก็เป็นตัวเลขทั้งโลกของ iPhone นะครับ อันนี้จะเริ่ม ห้า ปีย้อนหลังเหมือนกัน แต่เริ่มตั้งแต่ปี ยี่สิบ มาจนถึงปีที่แล้วปี ยี่สิบสี่ นะครับ ตัวเลขยอดขายครับ เริ่มจากปี ยี่สิบ คือ สองร้อยหก ล้านเครื่อง ปีถัดมาครับ อยู่ประมาณ สองร้อยสามสิบสี่ ถึง สองร้อยสามสิบหก ล้านเครื่อง ปีถัดมาครับ สองร้อยยี่สิบห้า ถึง สองร้อยยี่สิบหก ล้านเครื่อง และในปี ยี่สิบสาม ครับ ตัวเลขอยู่ที่ สองร้อยสามสิบสี่จุดหก ล้านเครื่องครับ ซึ่งในปีนี้นะครับ ทาง ไอ ดี ซี หรือ International Data Corporation ครับ ชี้ว่า Apple ได้ขึ้นอันดับหนึ่งครับ ครั้งแรกในรอบหลายปี แต่ปีถัดมาก็คือปีล่าสุดนะครับ ยี่สิบสี่ หรือ หกสิบเจ็ด เนี่ย ยอดขายอยู่ที่ สองร้อยสามสิบสอง ล้านเครื่องครับ แต่ส่วนแบ่งการตลาดร่วงลงมาครับ จาก ยี่สิ สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ลงมาที่ สิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยภาพรวมก็ถือว่าตลาดของ Apple อยู่ในช่วงที่มีความทรงตัวค่อนข้างสูง เพราะถ้าดูจำนวนเครื่องมันไม่ค่อยได้ขยับมากเท่าไหร่ และในเมื่อจำนวนเครื่องมันไม่สามารถเติบโตได้มากนะครับ สิ่งที่ Apple เขาจะทำก็คือการทำให้ลูกค้าเก่าหรือลูกค้าที่ซื้ออยู่แล้วมีการจ่ายเงินมากขึ้น ด้วยอะไร ด้วยระบบ Ecosystem ของเขานั่นเอง คือให้จ่ายซื้อพวกอุปกรณ์เสริมต่างๆ อาจจะซื้อ Apple Watch อาจจะซื้อ AirPods หรือใช้พวกบริการดิจิตอลจ่ายรายเดือน ซื้อ Cloud ซื้อ Music และที่สำคัญก็คือดีลผ่อนและดีล Trade In คือเอาเครื่องเก่าไปแลกเครื่องใหม่ ที่ทำให้คนสามารถตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้นมาก เลยมาถึงส่วนที่ สาม ครับ กลยุทธ์ซีรีส์ Air เท่ากับ Mini Flagship หรือเรือธงลำเล็ก กลยุทธ์นี้ทำให้ Apple กำไรด้วยลูกค้าที่มีความรู้สึกว่าอยากโปรแต่ไม่อยากสุด ถ้าพูดถึงในเรื่องของราคาครับ มันคือการสร้างขั้นบันไดเพิ่มขึ้นมานั่นเอง คือมีของดีดีกว่าแล้วก็ดีสุด แต่ก่อนไม่มีตรงกลางนะครับ แต่ตอนนี้มีซีรีส์ Air มีตรงกลางแล้ว ก่อนหน้านี้มี Plus แต่สิ่งที่ครั้งนี้เปลี่ยนไปก็คือไม่ใช่แค่มีราคากลางมาให้ แต่การอัพขึ้นมาครั้งนี้ไม่ใช่การอัพสเปคตรงกลางเข้ามาขายเฉยๆ แต่ให้มันมีกิมมิคให้มันมีอะไรมากกว่านั้น นั่นก็คือใส่ความบางมากที่สุดเข้ามา เพราะ Apple เคยทำซีรีส์บางมาในหลาย product นะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จทั้งในตัว MacBook Air และสิ่งที่ Apple ทำในวันนี้ก็คือเอากลยุทธ์เรื่อง Air เรื่องความบางนะครับมาใส่ใน iPhone ทำให้ออกมาเป็น iPhone Air ซีรีส์ใหม่นั่นเอง และในมุมของรายได้ของ Apple ครับ ถ้าลูกค้าที่เขาจะซื้อ iPhone ตัวมาตรฐานอยู่แล้ว เขาก็อาจจะยอมจ่ายเพิ่มขึ้นอีกหน่อย เพื่อเอาเป็นตัว Air นะครับ ซึ่งลูกค้ากลุ่มนี้ถามว่าถ้าเกิดจะไปซื้อ Pro เลย เขาอาจจะไม่ซื้อซื้อตัวมาตรฐานพอ แต่พอมี Air ออกมาเนี่ยเขาจ่ายมากขึ้น นั่นหมายถึงรายได้ที่มากขึ้นของ Apple แต่ความเสี่ยงก็มีครับ นั่นหมายถึงว่ามันไม่ใช่มีแค่ลูกค้าที่กระเถิบขึ้นไปซื้อของแพงขึ้นหน่อย แต่มันมีลูกค้าที่เขาจะซื้อของแพงแล้วก็เถิบลงมาซื้อตัว Air ด้วย จุดนี้เองครับที่เป็น balance ที่ Apple เขาน่าจะคำนวณไว้อย่างดีแล้ว แต่ตัวเลขของจริงจะออกมาเป็นอย่างที่คำนวณไว้จริงหรือเปล่า เพราะ balance ตรงนี้จะกระทบต่อยอดขายรวมหรือ เอ เอส พี Average Selling Price นะครับ คือยอดขายเฉลี่ยของ iPhone นั่นเอง ถ้าลูกค้าอัปเกรดขึ้นมาเยอะยอดขายก็จะเพิ่มเยอะ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าคนที่downgrade ลงมา กลายเป็นว่าส่วนนี้ก็อาจจะกินเข้าไปที่ยอดขาย และจุดนี้เองครับที่ต้องมาดูว่าการปล่อยซีรีส์ Air ออกมา จะไปกินยอดขายของ Pro หรือ Pro Max มากน้อยแค่ไหน และถัดมาก็คือเข้าสู่ตัว Ecosystem เต็มระบบครับ ที่เราสังเกตเห็นว่าครั้งนี้ Apple มาในรูปแบบของเรื่องสุขภาพ ทั้ง Apple Watch ที่สามารถมีเตือนสภาวะความดันสูง หรือ AirPods ที่ปกติเราใส่หูนะครับ แต่ครั้งนี้วัดชีพจรได้ด้วย ชูเรื่องสุขภาพเต็มที่ แล้วแน่นอนว่ามันคือการล็อก Ecosystem ทำให้คนที่ต้องใช้ iPhone ก็ต้องใช้ AirPods ต้องใช้ iPad ต้องใช้ทุกอย่างที่เป็นของแบรนด์ Apple แล้วมันจะได้ sync เข้าด้วยกันทั้งหมด และกลยุทธ์ Ecosystem Lock อันนี้นี่เองที่หลายแบรนด์ในโลกก็ใช้นะครับ เพราะเวลาที่เราใช้ของในแบรนด์เดียวกันแล้วมัน sync กัน มันจะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพของมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ามีชิ้นไหนที่มันอยู่นอกแบรนด์ มันก็อาจจะไม่สามารถแสดงศักยภาพได้เต็มที่ และจุดนี้เองครับที่ทำให้แบรนด์เนี่ยเขาสามารถที่จะเพิ่มยอดขาย ไม่ได้จำเป็นต้องขายแต่ตัวอุปกรณ์หลัก แต่มีอุปกรณ์เสริมอันอื่นที่เข้ามาอยู่ใน Ecosystem เดียวกัน และนั่นคือรายได้เพิ่มของแบรนด์ ถึงแม้อุปกรณ์หลักจะมียอดขายหรือจำนวนเครื่องขายประมาณทรงๆเดิม และกลยุทธ์ข้อสุดท้ายก็คือเรื่องของการเงินปิดการขาย การทำ Trade In ที่ตอนนี้เราจะเริ่มเห็นกระแสของคนที่เอาเครื่องเก่าไปแลกเครื่องใหม่นะครับ รวมถึงดีลการผ่อนกับค่ายต่างๆ โปรโมชั่นต่างๆ หลายคนก็คือสามารถที่จะได้โทรศัพท์เครื่องใหม่ โดยที่ไม่ต้องเอาเงินสดไปเติมเลย หลายค่ายก็มีแพ็คเป็นตัวโทรศัพท์ Air ด้วย บวกนาฬิกา Apple Watch ด้วย และในกลุ่มคนทำงานหรือกลุ่ม เอส เอ็ม อี หรือคนที่ต้องใช้โทรศัพท์ในการทำงานนะครับ กลุ่มนี้เขาจะไม่ได้มองที่ราคาโทรศัพท์ แต่เขาจะมองว่าค่างวดแต่ละเดือนหลังผ่านโปรโมชั่นมาทั้งหมดแล้วเนี่ยต้องผ่อนเดือนละเท่าไหร่ ถ้าค่างวดสวยก็อาจจะดูดีกว่าราคาด้วยซ้ำ และจุดนี้เองครับ พอมารวมพลังกับการที่มีซีรีส์ Air ราคากลางขึ้นมาใหม่ มันจะทำให้เข้าถึงได้ง่ายกว่าที่เคยผ่านมาทั้งหมด และทั้งหมดนี้ครับพอรวมกันก็จะทำให้คนสามารถอัปเกรดไปซีรีส์ Air น้องใหม่ได้ โดยที่อาจจะยังไม่จำเป็นต้องไปถึง Pro ก็ได้ และนี่คือที่มาครับว่าทำไม Apple ถึงสามารถทำกำไรได้ด้วยความรู้สึกที่ว่าอยากไป Pro แต่ไม่อยากสุด และทั้งหมดนี่เองครับก็คือกลยุทธ์ที่ทำให้ Apple สามารถทำกำไรและยอดขายเพิ่มได้ โดยการใช้ประโยชน์จากความรู้สึกที่ว่าอยากอัปเกรดไป Pro แต่ไม่อยากสุดก็จะมาลงที่ Air นั่นเอง มาถึงส่วนที่ สี่ ครับ แล้วกลยุทธ์นี้น่าจะประสบความสำเร็จได้มากน้อยแค่ไหน ผมมีข้อมูลจาก TrendForce นะครับเขามีการประเมินไว้ครับว่า iPhone 17 จะมียอดส่งมอบสูงกว่ารุ่นก่อนคือ สิบหก นะครับ มากกว่าอยู่ที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยที่ตัวขับเคลื่อนหลักจะเป็นซีรีส์ Pro ครับ เพราะแน่นอนว่าเป็นตัวที่มีราคาสูงนั่นเอง ในขณะที่ซีรีส์ Air น้องใหม่นะครับ ถ้าเราไปเทียบกับตอนปี สิบหก นะครับ ที่มี Plus ตัวนั้นก็เป็นราคากลางเหมือนกัน แต่ว่าครั้งนี้ Air มาในรูปแบบที่มีคอนเซปต์ของความบางเข้ามาเสริม Air จะเข้ามาแทนสัดส่วนตรงนี้ได้บ้างครับ อยู่ที่ประมาณ ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดีกว่า Plus แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ทางฝั่งจีนอาจจะยังไม่สามารถ confirm ตัวเลขได้ เพราะไม่รู้ว่าจะดีแบบยั่งยืนหรือเปล่า อย่าลืมว่ายักษ์ใหญ่อย่างหัวเว่ยหรือเสี่ยวมี่นะครับ ก็กำลังจะปล่อยซีรีส์เรือธงช่วงปลายเดือนนี้เช่นเดียวกัน และจุดนั้นเองครับจะเป็นจุดที่เราจะดูว่าคนที่เขารอดูเนี่ยเขาจะตัดสินใจซื้อแบรนด์ไหนกันแน่โดยรวมในจีนก็ยังถือว่ากดดันนะครับ ทาง ไอ ดี ซี ก็มีรายงานว่าทั้งปีก่อนเนี่ยของทาง Apple ก็สูญเสียส่วนแบ่งการตลาดจาก ยี่สิบจุดหนึ่ง ลงมาที่ สิบ แปดจุดเจ็ด นะครับ ซึ่งครั้งนี้ก็จะมาดูว่าซีรีส์ สิบเจ็ด นี้รวมถึงพระเอกน้องใหม่ สิบเจ็ด Air จะเข้ามาช่วยสู้ในตลาดจีนที่กดดันสุดๆได้อย่างไรบ้าง เพราะถ้า Air สามารถดันราคากลางขึ้นมาได้จริงๆนะครับ ก็อาจจะช่วยแบ่งเบาความกดดันที่จะเสียยอดขายให้กับคู่แข่งไปได้มาก มาถึงประเด็นสุดท้ายครับ ส่วนที่ ห้า ครับ เรามาสรุปกลยุทธ์ของ Apple กันดีกว่าว่าเขามีอะไรอยู่ในหัวเขาบ้าง ข้อแรกครับก็คือบันไดราคาใหม่ที่มีซีรีส์ Air เข้ามาเป็นราคากลางมาแทน Plus นะครับ แต่มาในคอนเซปต์ของ iPhone ที่บางที่สุด แล้วก็ใช้ซีรีส์ Air นี้เพื่อดันราคายอดขายเฉลี่ยขึ้นนะครับ รวมถึงการใช้ Trade In ราคาผ่อนต่อค่ายต่างๆ มารวมกันเป็นกลยุทธ์เรื่องราคาใหม่ ที่ถือว่าเป็นการ reboot เศรษฐศาสตร์ของ line up ซีรีส์ iPhone และข้อ สอง ครับ เรื่อง eSIM เกมกำกับดูแลของทางจีน ถ้าเรื่องนี้ผ่านเมื่อไหร่ ซีรีส์ iPhone Air เข้าไปได้จะทำให้ยอดขายโดยรวมเพิ่มขึ้นอีก สัดส่วนการขายแต่ละรุ่นก็จะเปลี่ยนไปอีกนะครับ และโครงสร้างนี้จะทำให้เปิดประตูบานใหม่ให้กับ Apple iPhone ได้อีกหนึ่งประตู แล้วข้อ สาม ครับ สิ่งที่ซ่อนไว้ก็คือชิปใหม่ครับ เอ สิบเก้า และ เอ สิบเก้า Pro ที่ถือว่าเป็นการปูรางไว้ให้กับ เอ ไอ on device คือ เอ ไอ ที่บรรจุอยู่ในเครื่องเลยนะครับ จุดนี้เมื่อคนที่ซื้อรุ่นใหม่ไปแล้ว มีชิปตัวใหม่ไปแล้ว อนาคตมันจะรองรับกับระบบ เอ ไอ ของ Apple ได้ทันที และเรื่องนี้สะท้อนถึงความที่ Apple วางแผนไว้ถึงรุ่นถัดๆไปครับ มากกว่าที่จะเอา เอ ไอ มาว้าวในรุ่นนี้เลย และข้อ สี่ ตลาดสุขภาพคือเหตุผลใหม่ อย่างที่เราเห็นนะครับว่า Apple Series หลายๆ สินค้าของเขาอะเริ่มที่จะมีเรื่องสุขภาพเข้ามาเป็นตัวชูหลัก และเรื่องสุขภาพนี้เองครับ คือเหตุผลที่จะทำให้คนยอมจ่ายเงิน หลาย ๆ ครั้งเราก็จะสังเกตได้นะครับว่าพอเรารู้สึกว่า เอ้ย เราต้องซื้อของสักชิ้นหนึ่งแต่ราคามันสูงจังไม่เอาดีกว่า แต่ถ้ามีเหตุผลบอกว่าต้องใช้ทำงานหรือใช้เพื่อสุขภาพ สิ่งนั้นจะเป็นเหตุผลให้เราสามารถควักเงินได้ง่ายขึ้น และจุดนี้เองครับที่ Apple เอามาใช้เป็นกลยุทธ์ใน Ecosystem ใหม่ของเขา โดยสรุปครับ Apple กำลังรีดฐานรายได้ออกมาจากกลุ่มฐานแฟนลูกค้าที่เขามีอยู่แล้วแบบมหาศาลนะครับ ในระหว่างที่รอ S curve ใหม่ที่จะมาสร้างรายได้แบบก้าวกระโดดให้เขา และ S curve ใหม่ของเขาก็คือเจ้า เอ ไอ บนตัวเครื่อง on device รวมถึงเรื่องสุขภาพและเรื่องบริการให้ทั้งหมดเหล่านี้เป็นเหตุผลให้คนสามารถซื้อและอัปเกรดได้แบบไม่ต้องคิดเยอะ ฟังมาถึงตรงนี้ครับ คุณคิดว่าก้าวต่อไปของ Apple น่าจะเดินไปในทางไหน ลองแชร์เป็นไอเดียกันหน่อยนะครับ และถ้าชอบคอนเทนต์ของเราอยากสนับสนุนเราอย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจ branding และ Marketing กับ The ตั้งหลักครับ